Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางอรวรรณ ราภา ตำแหน่งพี่เลี้ยง ขอนำเสนอข่าวสารข้อมูล การดำเนินงาน รายงานกิจกรรมที่สำคัญ อีกทั้งการจัดเตรียมข้อมูลแนวทางปฏิบัติ ก่อนเปิดรับการเลี้ยงดูนักเรียน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ปกครอง นักเรียน และประชาชนทั่วไป ภายในศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐมประจำสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนพฤศจิกายน 2564 ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาดังนี้ กิจกรรมแรกวันพุธที่ 17 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมาตัวแทนครูพี่เลี้ยงบุคลากรศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐมได้ดำเนินงานส่งเสริมแนวทางการจัดประสบการณ์การเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัยสาระที่ 4 สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพผ่านกิจกรรมอยู่บ้านก็เที่ยวได้ซึ่งปัจจุบันวิถีชีวิตของคนทั่วไปจำเป็นจะต้องปรับในระยะยาวสู่ความปกติใหม่ New Normal ได้แก่อาคารท้องฟ้าจำลองนิทรรศการดาราศาสตร์ทักษะเพื่อชีวิตเทคโนโลยีอวกาศไดโนเสาร์ขุมทรัพย์โลกสีเขียวโลกแมลงและเมืองเด็กเป็นต้นโดยศูนย์เด็กเล็กจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนดัดแปลงทดลองเพื่อการเรียนรู้วิถีแห่งความปกติใหม่ไปพร้อมกับทุกคน กิจกรรมที่ 2 วันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายน 2564 เวลา 13:30 น.อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้มอบหมายให้นายวิสุทธิ์ คงสุจริต ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงานและนางดาราพันธ์ นิธิสิริกุล ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมสวัสดิการแรงงานปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐมพร้อมด้วยครูพี่เลี้ยงบุคลากรศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐมร่วมพิธีทำบุญทอดกฐินสามัคคีมหากุศลสมทบทุนสร้างอาคารหอฉันณ วัดสิรินธรเทพรัตนารามในพระราชูปถัมภ์อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม กิจกรรมสุดท้าย ครูพี่เลี้ยงบุคลากรศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐมได้เข้าร่วมอบรมออนไลน์อาทิเช่น การส่งเสริมทักษะการรู้คิด เชิงบริหารในเด็กปฐมวัยโดยครู จากสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว มหาวิทยาลัยมหิดล การวัดประเมินความรู้ในสถานการณ์โควิด-19 โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พนิดาสกุลตนาค อาจารย์ภาควิชาการวัดผลและวิจัยการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเป็นต้น พร้อมกันนี้ได้นำความรู้ที่ได้รับมาเผยแพร่ จัดอบรมให้ครูพี่เลี้ยงที่รับการบรรจุใหม่ พร้อมแลกเปลี่ยนความรู้แก่เพื่อนครู เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงาน และนำความรู้มาประยุกต์ใช้ ได้แก่ การจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาประสบการณ์เด็กปฐมวัย การจัดทำคลิปวิดีโอการสอน ใบงาน QR Code การจัดเก็บผลงาน Google Drive เป็นต้น ทั้งหมดนี้เป็นข่าวสารข้อมูลประจำสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนพฤศจิกายน 2564 ดิฉัน นางอรวรรณราภา ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน